รูมัน
นี่ครับ
เจ็บขายังไงเนี่ยฮะ
ปวดขาอยู่ด้วย ปวดขาครับ
เจ็บขาแต่โชว์พลัง
ปวดขาจะโชว์พลัง
เฮ้ยเฮ้ยรูก็ไม่มี ไม่มีรูเนี่ย
คุณนุชครับ พี่เอเชีย
อี นี่ทำอะไร
นี่งงไอ้นี่งง
นั่งมองแม่
มาดูกัน
สู้ๆนะ แม่สู้ๆเดี๋ยวหนูช่วยถมให้
ครับ
ไม่ได้
มาดูหน้าไว้ดิมาดูหน้าไว้ดิไอ้ไว้งงว่าแม่ทำอะไรวะ
แม่เดี๋ยวหนูถมให้
ดูน่าเชื่อไว้ งงไหมงงไหม
นี่งง
โอ้
แม่ทำอะไรวะเนี่ยดูดิดูหน้าไว้
อะไรวะ ดูแม่ แม่ขุดลูกดู อะไรวะ
เฮ้ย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 โอ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อย
โอ้โห นี่
มันรู้ไงว่ามาเนี่ยต้องได้ขุดต้องได้อะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับเจ้าไว้หันหน้ามาชูกล้องหน่อยสิครับ กลิ่นใช้ได้ฮะ
นี่ไงรู
หน้าตาดีครับแต่กลิ่นปรับปรุงนิดนึง ครับผมวันนี้ซื้อ
สำลีอะสำลีสวยไหม
ยาแก้ขี้เรื้อน700 บาทกับ1 เม็ดครับนี่ฮะ
นี่ไงแม่รู ใครอืด
ดูดิ
นี่ค่ะ
แม่จะขุด
นี่ค่ะลูกสาวลูกสาวสุด
ปล่อยหนู
ลูกสาวครับนี่ลูกชาย
สวย
หนูจะขุดปล่อยหนู
ลูกชายเอาลูกชายก็ได้ลูกชาย
นี่ลี่ ลี่
คุณเล่า
ไหน
ลี่ลี่
อันนี้คืออะไรพี่เสีย
ลี่ ไปขุดเร็วขุด ดมอะไรเนี่ย
ครับก็ วันหยุดครับวันหยุดนะครับก็ มาเยี่ยมก็บ้าง
ลงไปนอน
สองตัวนี้ก็อยู่ชัยภูมินะครับอยู่แก้งคอ วันหยุดก็มาเที่ยวหาเขานะครับ ก็
ใครเอาน้ำยาทาเล็บไปทาเล็บมันหน่อย
คิดถึง เขาคิดถึงเหมือนกันครับ ครับผมบรรยากาศ
ไปลูกไป
สบายๆครับ
บรรยากาศดีมากเลย
เหม็นความรักไปแล้ว
เห็นความรัก
ไปสำลีกลับบ้าน
อะไรนะใครบอก
พี่เสียบอกว่าเห็นความรักไปเถอะ
ว่าหมาเขาไม่พูดหรอกมานี่
ลูกสาวบอกเหม็นความรักครับ
กลับบ้านแล้ว
โอเค อ่ะไปเตรียมตัวกินข้าวกัน